ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามากราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่มาเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องล็อคกิ๊กพารวยมื้อนี้ล็อคกิ๊กก็สิเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของสี่เซียนเนาะ ก็สิมีของ ซองสุวรรณ เซียนหนุ่มเซียนซุม เลขมีที่มาแล้วก็ของมาดามคำนวณนะคะในคลิปนี้คลิปเดียวแล้วก็จะสรุปเด่นรวมเซียนให้ FC แฟนคลับได้ติดตามสำหรับ เด่นรวมเซียนของเก่าเซียนดังเนาะ ในคลิปนี้ ค่ะเลขทุกตัวเนาะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเด้อค่ะถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็ต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆเนาะค่ะ แทนเซียนๆเนาะ แล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากซองสุวรรณแล้วก็เซียน ซุมมาดามคำนวณแล้วก็เลขมีที่มาเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่องวด สำหรับลาวพัฒนาคืนนี้ ที่ให้มาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้ง4เซียนกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นเลขเด่นรวมเซียนของเก้าเซียนดังของเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนาะค่ะสำหรับวันที่26เด่นรวมเซียนของเก้าเซียนดังเข้าไปที่เลขรองนะคะรองที่2เลขเด่นอาจจะรุดไปเนาะมันไปอยู่ข้างหน้าเด่นรองที่2เข้าไปที่แล้วก็ตัวจับคู่เนาะค่ะจับคู่26สำหรับในหาคู่นี้ที่ส้นกันหลายที่สุดสำหรับของเก่าเซียนดังเนาะเข้าไปที่26เต็มๆกับตัวเลขแนวทาง เด่นรวมเซียน เด่นรวมเซียนของเก่าเซียนดังเนาะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปต่อกับเด่นรวมเซียนต่องวดกับวันที่28เนาะ ขอให้ปังอีกงวดต่อเนื่องต่องวดเนาะสำหรับ เด่นรวมเซียน เด่นรวมเซียนของทั้งเก้าเซียนงวดนี้ มีเด่นที่6เนาะค่ะเด่นที่6รองที่5แล้วก็เลขจับคู่ชนก็สิมี69 60 68 50แล้วก็51ค่ะ สำหรับเลขจับคู่5คู่เนาะค่ะที่ชนกันหลายที่สุดแล้วก็เลขเด่นที่6รองที่5ที่ชนกันหลายที่สุดเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบเพื่อไปเป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกกับตัวเลขแนวทางเด่นรวมเซียนของทั้ง9เซียน มักกะจัดค่ะแคปหน้าจอเอาเด้อ ขอให้ปังเนาะ ตัดมาย่อๆให้เนาะค่ะ คันบ่หมานบ่เฮงบ่ปังก็อย่าว่าล็อกกิ๊กเด้อค่ะเนี่ยเอามาเป็นแค่แนวทางเนาะเพราะว่า อ้างอิงมาจากเก้าเซียนดังเนาะ ขอให้ปังๆแล้วกันเนาะค่ะ ปังๆต่อ ไปต่อนะคะ ของซองสุวรรณซองสุวรรณเข้าไปเต็มๆค่ะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็เข้าสองงวดติดแล้วเนาะของซองสุวรรณสายวิ่งสายรูด ของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเนาะ จากที่เพิ่นให้มา10งวดนี้เนาะน่าจะ10งวด เข้าไปที่7งวดค่ะเราก็เพิ่งหลุดไปแค่3เนาะสำหรับซองสุวรรณ สำหรับภายในเดือนนี้เนาะเดือนที่แล้วของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีค่ะ สายวิ่งสายรูด NFC ถามเข้ามาเนาะค่ะว่าของเซียนใดเดินดี คันสีเว้าโดยรวมเนาะ ถ้า FC มันก็ขึ้นอยู่กับว่า FC มักเนาะค่ะมักเซียนใดจับตามองแต่ว่าคร่าวๆเนาะ เรากิ๊ก กะคิดว่าของเซียนของซองสุวรรณเนาะค่ะซองสุวรรณเลขมีที่มานี่ สายวิ่งสายรูดยังถือว่าเดินดีเนาะค่ะ อย่าง10งวดนี่ก็เข้าไปจัก7งวดหลุดไป3เนาะก็ยังถือว่าเพิ่นเดินดี แล้วก็ของเจตา แล้วก็บ่อพาโชค แล้วก็ชอชัยชาญเนาะอาจจะหลายเซียนแหน่ แต่ถามว่าสิผู้เดียวโดดๆก็คงจะหาได้ยากเนาะก็อาจจะ บ่ได้บ่เต็มปากว่าของคนนี้เนาะ แต่เพื่อให้ FC ได้ข้อมูลแล้วก็คงลองเอาไปติดตามเบิ่งแล้วกันเนาะค่ะเว้าแบบนี้แล้วกันเนาะ เป็นกลางๆเนาะ ก็จะแนะนำก็จะมีของ ซองสุวรรณ เลขมีที่มา เจตาพารวยบ่อพาโชค แล้วก็ชอชัยชาญเนาะค่ะ แล้วก็อีกหลายๆเซียนอยู่ FC ก็ลองดูลองพิจารณาเบิ่งก่อนดีกว่าเนาะค่ะ เพราะว่าแนวทางทุกๆเซียนที่เพิ่นให้มาก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดสลับกันไปเปลี่ยนกันมาเนาะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเว้าโดนเนาะของซองสุวรรณเนาะค่ะ เข้าไปที่2งวดติดแล้ว สำหรับงวดวันพุธที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าไปที่ตรงๆเนาะตัวเน้นตัวจอ26วิ่ง2กับตัวเลขแนวทาง ปังสุดๆค่ะมีผู้ใดหมานไปเฮงไปกับซองสุวรรณบ่ค่ะ ซองสุวรรณจัดมาจัดเต็มเข้าเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะ มีผู้ใดหมานเฮงไปกับซองสุวรรณบ่น้อ ดีใจนำเนาะค่ะคันผู้ใดได้ผู้ใดหมานเพราะว่า ให้มาแค่4หาง ให้แค่4หาง แล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะพร้อมค่ะ ไปต่อของซองสุวรรณสำหรับวิ่งรูดเนาะวิ่งรูดงวดประจำวันศุกร์มื้ออื่นนี่มี3กับ5เด่นที่3กับ5 2ตัว4หาง มี39 31 59 51เน้นที่39กับ59ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ เบิ้ล33กับ55 3ตัว3หางมี359 351 335เน้นที่359ค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเลข3ตัว1หางเนาะค่ะ ของซองสุวรรณ แคปหน้าจอเอาค่ะ ไปต่อของเซียนซุ่มค่ะ เซียนซุ่มนี่ก็ถือว่าเดินดี สำหรับลาวพัฒนาของเซียนซุ่มเนาะเข้าไปที่สายวิ่งรูดเด่นที่2กับ3เข้าไปที่ตัวเด่น2เนาะ หลัก10มาแม่นๆแล้วก็2ตัวจับคู่อาจจะบ่เน้นจอ อาจจะเน้นจอให้ผิดหางเนาะผิดหางแต่ว่าตัวจับคู่26ก็ถือว่า ปังๆค่ะแบบบ่ต้องกลับสำหรับ26ตรงๆเนาะ กับแนวทางของเซียนซุ่ม ปังๆต่องวด ไปต่อกับแนวทางวันศุกร์ของเซียนซุ่มค่ะ สำหรับของเซียนซุ่มนะคะวิ่งรูดเพิ่นให้มามี5กับ6เด่นที่5รองที่6 2ตัว4หางมี59 50 69 60เน้นที่59 50แล้วก็69ค่ะตัวเน้นตัวจอเลข2ตัว3หาง เบิ้ล55กับ66 3ตัว3หางมี5 6 9 6 5 0แล้วก็5 5 6เน้นที่5 6 9แล้วก็6 5กับ650ค่ะตัวเน้นตัวเจาะ เลข2ตัวเลข3ตัว2หางเนาะ กับตัวเน้นตัวเจาะ ของเซียนซุ่ม ผู้ใดมักผู้ใดชอบ ของเซียนซุ่มรอติดตามลองพิจารณาเปิดใจกันอีกจักครั้งจักเทื่อเนาะสำหรับหนึ่งเซียนของเซียนซุ่มนะคะ ของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเดินดีค่ะ มาดามคำนวณ มาดามคำนวณนะคะสำหรับลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเข้าไปที่62แต่ต้องกลับเนาะค่ะสำหรับ ตัวเลขแนวทาง เด่นรองที่2เข้าไป ถือว่าปังสุดๆกับของมาดามคำนวณเนาะของมาดามเพิ่นก็ มีหลุดบ้างเข้าบ้างแต่ว่าส่วนมากก็เข้าเนาะค่ะสายวิ่งสายรูดเดินดีอยู่ค่ะของมาดามคำนวณ เดินดี ไปต่อกับแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณนะคะ วิ่งรูดเพิ่นให้มามี5กับ6เด่นที่5รองที่6 2ตัว4หางมี05 06 95แล้วก็96เน้นที่05 95ตัวเน้นตัวจอเนาะค่ะ เบิ้ล55กับ66 3ตัว3หางมี095 096แล้วก็556เน้นที่095กับ096ค่ะตัวเน้นตัวจอเลข3ตัว เน้นที่09เน้นที่095เนาะตัวเดียวเรากี่ขออภัยหลายๆที่เว้าเกิน แต่ว่าสิเน้นหมดเลยก็ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ <laughs> ถือว่าบ่หลายหางจัดไปค่ะของมาดามคำนวณ ใครสิตามต่อตามติดของมาดามคำนวณจัดไปค่ะแคปหน้าจอ ไปต่อของเลขมีที่มา เนี่ยค่ะ ของเลขมีที่มา ว่าบ่เข้าก็ยังแบบสองตัวมาตัวเนาะของเพิ่นถือว่าปังสุดๆกับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาย้อนหลังจักหน่อย ของเพิ่นก็เข้าไปวันที่24 24เข้าไปที่95ตัวเน้นตัวจอเนาะแล้วก็วิ่งวิ่งรูดยังถือว่าเดินดี ตัวจับคู่นี่ก็เข้าไปสามตัวตัวแตก สายวิ่งสายรูดกอดคอกันมา ของเลขมีที่มานี่ก็เพิ่งจะหลุดไปนะคะ วันที่14แล้วก็วันที่12หลุดไป7หลุดไปหลุดไปแค่3งวดค่ะหลุดไปแค่3งวดของเลขมีที่มาไปต่อของวันศุกร์ค่ะสำหรับลาวพัฒนาของเลขมีที่มา วิ่งรูด4กับ6ค่ะ เพิ่นให้มา เด่นที่6รองที่4 2ตัว4หางมี40 41 60 64เน้นที่60กับ64ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลข2ตัว2หางเนาะเบิ้ล44กับ66 3ตัว3หางมี460 446แล้วก็442เน้นที่4 460 446ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลข3ตัว2หางเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้มาของเลขมีที่มาสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบ FC คนใดมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องล็อกกิ๊กช่องน้อยๆช่องนี้อีกจักเทื่อเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้กับทางช่องล็อกกิ๊กพารวยพร้อมเด้อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ